Four, three. อะไรจะเยอะขนาดนี้อยู่หน้าไอคอนสยาม เยอะมากจริงๆครับผม โอ้โห เยอะที่สุดเลยครับผม คนเยอะมากๆหน้าไอคอนนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม โดรนโดรนโดรน สวยงามมากเลยครับผม สวยงามจังเลยครับ อีกสองนาทีนะครับผม จากจากเขาดาวแล้วนะครับ คุย สวยงามมากเลยครับผม สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆทุกคน สวยงามมากๆเลยครับผมโอ้โห นี่ ยอด สบายดีปีใหม่ครับผมขอให้มีความสุขมากๆครับ โอ้โห สุดยอด สวยงาม อยู่ไอคอนสยามด้วยพี่น้อง โอ้โห สุดยอด มาแล้วมาแล้ว สุดยอด โอ้โห โอ้โห สวยงาม โอ้โห มาแล้ว โอ้ โอ้ สวยงามมาก อะไรโดนเหรอ สวยงาม มันมันล่วงวะ
เออมันหลวงมากนี่มันตกใส่หลังคาตัวนี้
อ๋อ โอ้โห จบแล้วครับผม คนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆทุกคน อยู่ในซอยนี่เต็มเต็มซอยมากเลยนะฮะ คนเยอะจริงๆครับผม เยอะมาก คนเป็นร้อยนะครับผม มากกว่าร้อยน่าจะเป็นพันนะฮะ อยู่ในซอยเนี่ย คนเป็นพัน สุดยอด คนเยอะจริงๆครับผม โอเคครับ ได้เวลาไปเที่ยวต่อพี่น้อง เดี๋ยวไปหน้าไอคอนก่อน คนนี้เยอะเยอะมากๆเลยนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวดูดูก่อนเพื่อนๆคืออะไร เมื่อกี้นี่คืออะไร ยังมั้งเขายังจะแสดงนะ ฮะ คนเยอะคนหลาย การแสดง โอ้โหสวย ตอนนี้อยู่หน้าไอคอนสยามกำลังสิกลับรอรถสายแปดสี่ บรรยากาศเคาท์ดาวน์อยู่หน้าไอคอนสยามเนาะพี่น้อง คนหลายแห้งนะ บ่น่าเชื่อว่าสิหลายตอนนี้ก็มากับน้อง รถติดสุดยอดเลยนะ เห็นบ่ รถติดสุดยอดเลยเด้เนี่ย ว้าวสุดยอดเลยนะ รถติดแห้งขนาดเลยนะฮะ อยู่หน้าไอคอนสยามเด้อพี่น้อง รถติดสุดยอดสุดยอดแห้งทักทายสบายดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าไอคอนสยามกำลังสิกลับบ้านแล้ว มาเขาดาวพี่น้อง บรรยากาศหน้าไอคอนสยามโอ้คนหลายดีพี่น้อง คนเยอะมากเลยครับผม นี่ คนหลายรถกระติด สุดยอดเลยนะ ผู้สาวก็หลายมีแต่ผู้สาวงามๆ อ๋อ รอรถสายแปดสี่กำลังสิมา
สายสาม
ถ้าสายแปดสี่ก็จะลงเลย คนเยอะมากเลยครับผม เยอะจริงๆหายใจไม่ออกแน่นมาก คนเยอะมากที่สุดเลยครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับ จากหน้าไอคอนนะ คือคนนี่เยอะมาก ดูสิ คนเยอะขนาดนี้เห็นไหม รถติดเนี่ย คนเยอะมากๆเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ